ชีวิตหลังแต่งงาน happy
ชีวิตหลังแต่งงานเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ ก็เหมือนเดิมก็มีความสุขค่ะ
เขาบอกว่างานนี้ ได้เยอะเลยทีเดียวกับงานแรกหลังแต่งงาน
<laughs> ก็ ยังไงคะก็ปกติเท่างานที่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
แสดงว่าแม้ว่าจะแต่งงานแต่ว่าค่าตัวก็ทำงานเหมือนเดิมเท่าเดิม
ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้อะไรก็เหมือนกับครั้งที่แล้วอะค่ะ
อืม
เป้ยคะชีวิตหลังแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ happy ดีค่ะ มีความสุขดีค่ะ
เหมือนมันเปลี่ยนอะไรจากเดิมบ้างไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ ยังปกตินะคะ มีเพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง แต่ว่าชีวิตการดำเนินวิถีชีวิตก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
ได้เปลี่ยนเข้าย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านของ
อืมตอนนี้ อ่า
ก็เป็น ไม่ใช่บ้านค่ะ เป็นคอนโดของ
อืมเป็นเรือนหออะไรประมาณนี้ของเรา
อืม เป็นไงครับพี่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ป๊อปหวานขึ้นไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะ
ดูแลดี
เสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิม น่ารักค่ะ
ตอนนี้ชื่อเป็นยังไงคะ
เล่าถึง
ค่ะ
เป็นนางสาว
เป็นนามสกุล
หน่วยเนี่ยก็เปลี่ยนค่ะ
เป็นนาง เป็นอะไรเอ่ย
ตอนนี้ใช้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเป็นติเต็มเต็ม
ค่ะก็ถ้าเกิดชื่อทางศาสนาก็เป็นนูไอน่าค่ะ
แต่ชื่อทางทะเบียนราษฎร์อะไรของเรา
แล้วก็ชื่อทางไทย
ก็นั่นแหละค่ะตามนั้น
นางเป็นนางสาวหรือเป็นนางเอ่ย
อ่า ปาน
เป็นนางค่ะ เป็นนาง
นามสกุลก็เปลี่ยนด้วยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน
อืม
ค่ะ
ครับผม
ก็ตามนั้นนะ
<laughs> เล่าถึงเหตุการณ์มันงานมันแต่งงานที่ผ่านมาให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ก็ รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นพิธีการมาก แต่ว่าเป็นพิธีการที่เขาเรียกว่า ศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ
อืม
ลองถ้าเกิดอยู่ในเหตุการณ์ก็จะรับรู้ได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าก็ทั้งสองครอบครัวก็มาพร้อมเลย ก็เป็นอะไรที่น่ายินดีค่ะ
อ่ะพูดถึงชุดนิดนึงค่ะเพราะว่าชุดสวยมาก
อืม
ใช่ค่ะ <laughs> ก็ออกแบบเองอะค่ะเลือก
อ๋อ
ฮะ
เอง
เอาแบบนี้เออ
ทำเองเหรอ
ออกแบบเองก็พยายามเลือกให้
ครับ
เหมาะสมกับรูปแบบงานด้วย แล้วก็พยายามให้ ดูมิดชิด
อืม
เท่าที่จะทำได้อะค่ะ
เห็นว่ามูลค่านี่ก็สูงสูงมากเพราะ
สุ ราคาชุด
มีปักเพชรชวาลสกี้
ว่าเป็นผ้าจากต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ
200,000เลยเหรอครับ
สอง
ก็ประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้น
อืมแต่ก็
แต่คือ
อันนี้ยังไม่รวมเครื่องประดับใช่ไหม
ทุ่มเนาะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เพชรสวารสเกียนะ
เครื่องประดับแยกค่ะ อันนี้เฉพาะชุด
เห็นบอกว่าชุดนี้ตัดใช้เวลา12วันพร้อมกับปักเพชรด้วย
เพชรวาลฟกี้อะค่ะ ก็ตามนั้น
อืมเรียกได้ว่า
แล้วหลังจากนี้ไปจะต้องแต่งตัวมิดชิดมากขึ้นไหมคะพี่เป้ย
ก็จริงๆ คือโดยชีวิตจริงของเป้ยเนี่ยเป้ยต้องบอกก่อนว่าเป้ยก็
ตาม
อย่างนี้อยู่แล้ว เฉพาะเวลาการทำงานเท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเรื่องงานก็อาจจะต้องแบบว่าเบาลงแล้วล่ะ
ค่ะ
อืมถ่าย
แสดงว่าจะไม่
แสดงว่า
แบบด้วย
ได้เห็นอะไร
ไม่ค่อยได้เห็น
อะไรอย่างงี้
เซ็กซี่แล้ว
เซ็กซี่แล้วใช่ไหมคะ
งดเลยไหมคะ
ครับ
ไม่เห็นแล้ว
อ๋อก็คือตัดขาดโดยสิ้นเชิง
อ๋อ
ถ่ายแบบอาจจะมีบ้างค่ะ แต่เขาคงไม่ได้มากไปไม่ได้มากเหมือนเดิมแล้วอะค่ะ ก็คงนิดๆ
อืม
คือ
หน่อยๆ
ครับ
ก็ต้องให้เกียรติทางฝ่าย
เป็นงานนะคะ
อือฮึ
นู้นด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งฝ่ายชายขอมาด้วย
เป็นเพราะศาสนาด้วยหรือเปล่าหรือว่าไงครับ
ก็ จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่อยากให้แบบว่าไปเชื่อมโยงขนาดนั้น คือจริงๆด้วยตัวเป้ยเป้ยก็อยากให้แบบให้มันออกมาด้วยดีด้วยแหละมันก็เป็นสิ่งที่เป้ยคิดและตัดสินใจตั้งนานแล้วด้วยนะ
อืม อืม
แปลว่าหนุ่มๆนี่ก็คือ
อด
อด
อดแล้วนะไม่เห็นแล้ว
อดเห็นแล้ว
เห็นความเซ็กซี่ของเป้ยชุดว่าย
อือฮึ
น้ำไม่เห็นแล้วงานเซ็กซี่
ก็เห็นในบทบาททางด้านการแสดงแทน
ละคร แต่ก็ยังรับอยู่ใช่ไหมคะงานละครงาน
ครับ
รับอยู่ค่ะ ยังมีอยู่2เรื่องยังถ่ายไม่หมดเลยค่ะ
จริงๆส่วนหนึ่งฝ่ายชาย
แล้วหลังจากนี้ไปอะคะ
ก็ยังถ่ายอยู่ค่ะยังไม่ไไปไหน
ครับ
จะรับละครน้อยลงไหมคะไปเพื่อไปเป็นแม่บ้านให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ยังอยู่ค่ะ ก็ต้องดูด้วยค่ะก็ต้องดูว่าคุณป๊อปเขาจะว่ายังไงบ้าง
ครับ ส่วนหนึ่งคุณป๊อปขอไว้ด้วยป่ะครับเลยไม่อยากทำเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
คุณป๊อป ไม่เลยคุณป๊อปไม่เคยแบบว่าจะมาบอกว่าเรื่องงานยังไงอะไรอย่างงี้เขาเคารพในการตัดสินใจของเป้ยค่ะ
ทุกวันนี้เป้ยได้ทำหน้าที่ภรรยายังไงบ้างครับได้เริ่มต้น
อืม
ตอนเช้า
ยังไงบ้างครับ
ก็ดูแลตามปกติค่ะเท่าที่จะดูแลได้แต่ว่าต่างคนก็แบบเหมือนกับป๊อปตื่นเช้าก็ต้องรีบไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ดูแลยังไง
มีทำกับพง
เราต้องแบบมีเมนู
ต้องมีเตรียม
อ่
กับข้าว
อาหารอะไรอย่างงี้บ้างไห
อาหารเตรียม
า
มคะเตรียมชุด
ชุดเตรียมอะไรไหม
คงไม่อะไม่เพราะว่าก็ตี
บ้านนะคะ
5เหมือนกัน
โอ้โห
<laughs> ก็คือเวลาเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดแบบมีเวลาว่างปุ๊บทำอะไรได้ก็จะทำเพราะว่าคุณป๊อปเขาชอบทำอาหาร
อืมแล้ว
หลังจากนี้
อยู่แล้ว
ฉลองมงคล
จะมีไปฮันนีมูนกันอีกไหมคะ
ก็ต้องรอละครก่อนก็ต้องถ่ายละครไปก่อน
อืม อ๋อถึงฉลองมงคลสมรสเดือนมิถุนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันที่2 มิถุนายนยังไงก็เชิญด้วย
ธีมงานยังจะจัดเป็นแบบว่ามิดชิดอยู่ไหมคะหรือว่า
เตรียมงานไปถึงไหนแล้วเตรียมงานไปถึงไหนแล้ว
ชุดแต่งงาน
ก็เป็นชุดแต่งงานก็อาจจะแบบว่าไม่ได้คลุมผ้านะคะก็คือเป็นไปตามงานเลี้ยงตามสากลนะคะก็คงไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ก็คืออาจจะต้องเหมือนเดิมก็คือเรียบร้อยเหมือนเดิม
อืม อืมแล้วเตรียมเองด้วยไหมคะ
ธีมงานเป็นลักษณะ
เตรียมเองเหมือนเดิมค่ะ
ชุดทำเอง
อืม
เหมือนเดิมก็คือออกแบบเอง
อืม
อืม
ดูแบบเองคุมทุกอย่างเองนะคะ
ลามไปถึงเพื่อนเจ้าสาวด้วยป่ะฮะเห็นไปเห็นดูพงดูผ้าอะไรผม
ตอนนี้
ใช่ใช่ก็เป็นห่วงเพื่อนๆนะคะก็อยากให้เพื่อนๆสวยกันทุกคน
อืมแสดงว่าจัดเต็มให้เพื่อนเลย
อืม
ก็จัดเต็มไปดูผ้าเองไปเลือกผ้าเองเอาที่เพื่อนถูกใจและ happy ที่สุด
เพื่อนเจ้าสาวเป็นใครบ้างคะ
เตรียมไป คลี
ก็มีครีมเปรมสินีนะคะจอยชนิชากนิกาทรายแล้วก็ดีเจโจ
อืม
อืม
คือทั้งหมดนี้ก็คือแบบว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็จะได้เขาอยู่ในเหตุการณ์กันมาตลอดในช่วงที่ระหว่างคบหาดูใจกัน
อืมเตรียมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะงานตอนนี้
อืมครับ
โอ้ย
อืม
30มั้งไม่ถึง30 30อะค่ะก็ในช่วงระหว่างนี้ก็คงเป็นเรื่องการ์ดแต่งงานที่จะต้องบอกว่าทยอยแจกเพราะว่าเดี๋ยวคุณบ๊อบก็ต้องไปอังกฤษก่อนวัน
ครับ
อืม
ที่
ครับ
อันไป
19 ก็คือไปดูลาดลาวอะฮะ
อันนี้คือ เรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วกำหนดที่จะไปจริงๆนี่เมื่อไหร่คะพี่เป้ย
ครับ
ไปอยู่กันถาวรที่นู่นครับ
ก็ต้องให้ป๊อปเขาเช็คอีกทีว่ายังไงอะค่ะ
ครับพี่เป้ยครับมีข่าวดีแล้วก็ไม่มีมันก็มีข่าวไม่
เรา
ข่าวเมา
ดีมาเข้ามาเรื่องว่าพี่เป้ยมีน้องอยากให้ชี้แจงนิด
เมาอีกแล้ว โอ้
เออทำไม
นึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่งเร็ว
แต่งเร็ว
ก็จริงๆ
น้องหรือ
เรื่อง
ก็
เปล่าอะไรครับ
มีน้องครับ
คือก็แล้วแต่คนจะคิดนะเป้ยก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้เลยเรื่องพวกนี้นะจริงๆคือแล้วแต่คนจะคิดคนจะมองไม่ใช่เป้ยแค่คนเดียวนะเป้ยว่า
อืม
อืม
คือกับคนอื่นดาราคนอื่นเป้ยก็โดนเหมือนกันฉะนั้นณวันนี้เราพร้อมแล้วเรามีความสุขเป้ยคิดว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเสียเวลาไปเพื่ออะไรเราไปเพื่ออะไรแล้วคือทางคุณป๊อปเองเขาก็พร้อมแล้ว
อืม
เป้ยคิดว่ามันก็น่าจะเหมาะน่าจะควรแล้วอะค่ะแล้วเป้ยตัวเป้ยเองก็ไม่ได้เด็กแล้วด้วยสำหรับเป้ยถือว่าไม่เร็วเป้ยก็ไม่รู้ว่าต่อให้จะคบอีก10
ครับ
ปีถ้าเรายังคบกันอยู่เราก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี
แสดงว่าที่
ฉะนั้น
อืม
หลายคนมองว่าพี่เป้ยแบบท้องก่อน
เรื่องเวลาไม่เกี่ยว
จะมีน้องแล้ว
แต่งอะไรก็ไม่จริงใช่ไหมพี่
ก็แล้วแต่คนอื่นมองค่ะเพราะว่าเป้ยคิดว่าดาราคนอื่นก็คงโดนเหมือนกัน
อืม จริงๆแล้วข่าว
อ่า
คงไม่ใช่ไปคนเดียวเป้ยชินแล้วเป้ย
มีน้อง
ยืนยันได้ไหมคะพี่เป้ย
ยืนยันเลยเออ
ยืนยันนะ
ค่ะก็แล้วแต่ใครจะคิดเลยเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วแต่คนจะคิดเลยค่ะ
ครับ
แล้วแต่เลย
จริงๆข่าวนี้มันกระทบกับจิตใจพี่เป้ยแค่ไหนว่า
ไม่เราชิลมากเลยนะเพราะว่าเราเห็นเรารับรู้อย่างเพื่อนๆเราแต่งงานก็โดนเหมือนกัน
อืมอืม
ถูกป่ะเราก็ยังหัวเราะเฮ้ยทำไมคิดกันได้
อืม
เออ
ถูกป่ะล่ะก็แล้วแต่แล้วกันค่ะ
อืมแล้วแต่
แต่เราไม่อยากยืนยันว่าแบบเรา
เออ
เรา
มี
ดูเหมือนไม่ยืนยันแล้วแต่เออ
ทำไมต้องจี้ใช่ไหมก็แล้วแต่ก็ดูเองแล้วกันก็ไม่รู้จะพูด ทำไมเพื่ออะไรก็ไม่มันไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าการคำถามแบบนี้เป้ยก็คิดว่าไม่สร้างสรรค์เพราะว่ามันก็แต่งงานกันแล้วอะก็น่าจะจบแล้วก็น่าจะอะไรได้แล้วเนาะ
อืม
พี่เป้ยปล่อยไปธรรมชาติใช่ไหมคะแล้วแต่เลยเรื่องนี้
ก็ต้องถามป๊อป
อ่า
<laughs> ตัวเป้ยยังมีละครที่ต้องรับผิดชอบอยู่
อ่า
แต่ว่าจริงๆสุดแต่พี่เป้ยพร้อมกับการมีน้องมากแค่ไหนอะ
พร้อมกันมาน้องไหมคะ
อยากมีเลยไหมคะแต่งงานแล้ว
ตัวป๊อปอะค่ะตัวป๊อปเขาอยากมีอยู่แล้ว
อ๋อ
ตัวป๊อปเขาพร้อมแล้วอะค่ะทุกอย่าง
พี่เป้ยพร้อมไหมคะ
ไม่เป้ยพร้อมหรือยังครับ
ละคร
อ๋อแสดงว่ามันจะชะลอไว้
อ๋อติดละครใช่ไหมคะ
ละคร
ก่อนใช่ไหมพี่
ถ้าละครจบนี่โอเค
ละคร ก็ต้องดูก่อนว่ายังมีละครเรื่องอื่นอีกไหม
อืม
ก็คือยังต้องทำงานอยู่อะค่ะก็ไม่ใช่ว่าการแต่งงานจะทำให้ยุติเรื่องการทำงานนะคะมันไม่ใช่คำตอบอย่างนั้น
อืม
ก็ยังต้องทำงาน ยังอยู่ในวงการบันเทิงค่ะเพียงอาจจะแบบลดบทบาทเรื่องความเซ็กซี่ลงเท่านั้นเอง
อ่า
เป้ยคะตอนนี้เห็นบอกว่าถ้ามีเขาจะแซวว่าถ้าพี่ป๊อปจะมี4คนนี้เราไม่อนุญาต
โอ
เอออันนี้ยังไงยังไง
๊ ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเป้ยว่าไม่ว่าใครถ้าตั้งใจจะมีอยู่แล้วก็มีได้ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็ตามแต่ฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะไม่ว่าใครก็ตามแต่เป้ยขอเน้นนะคะถ้าใครคิดจะมีก็มีได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณป๊อปหรือเป็นใครทั้งนั้น
ถ้าสี่คนนี้ไหวไหมคะพี่เป้ย ไหวไหมคะพี่เป้ย
แหมต่อให้ใครก็ตามแต่ถ้าคิดจะมีก็มีกันได้ใช่ไหมฉะนั้นเป้ยขออนุญาตไม่ตรงนี้เลยค่ะ
เออ
แต่แสดงว่าเราก็มั่นใจกันและกัน
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
แต่
มากกว่า
ใช่สิมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วก็เป้ยมองว่าณทุกวันนี้เรามีกันและกันแล้วเราโอเคแล้วอะค่ะ